ครับโค้ชแบนครับพูดถึงเกมนี้ครับเก็บสามแต้มได้จากทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ก็เป็นเป็นเป็นสามแต้มแต้มใหญ่อะนะเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ยังไม่เคยแพ้ใครด้วย แล้วก็ เราเราเรารู้เขาเรียกอะไรคุณภาพทีมของบุรีรัมย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง ไม่สามารถปล่อยสถานการณ์ให้เจอ ตำแหน่งหนึ่งต่อหนึ่งได้อะไรเงี้ยหรือแม้แต่การเคลื่อนตัวซึ่งเป็น เป็นความสัมพันธ์ความเข้าใจเกม แล้วก็คุณภาพของเขาที่ที่ค่อนข้างค่อนข้างน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ก็ ก่อนมาเราก็พยายามที่จะบิวทีมของเราแหละว่าต้องการที่จะเอาสามแต้มให้ได้ นะครับทุกคนก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะได้สามแต้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เซอร์ไพรส์ที่เราสามารถ <laughs> ขึ้นนำได้ถึง สองศูนย์ อะไรเงี้ยจากจาก รูปเกมที่ที่สูสีมากในช่วงต้นนะพอ นำ สองศูนย์ แล้วเนี่ยมันก็เป็นปกตินะ ด้วย mentality ของนักเตะก็จะ drop ลงมาในเรื่องของการเล่นถอยมาเล่นเกมรับค่อนข้างเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยพอถอยมาปุ๊บก็กลายเป็นบุรีรัมย์เริ่มเริ่มมีพื้นที่มีการเคลื่อนตัวมีการ แสดงศักยภาพที่ที่นักเตะมีออกมาอะไรเงี้ยก็ทำให้ เป็นจุดเปลี่ยนที่เขาเขาได้ในครึ่งแรกก็เป็นลูกนั้นที่ทำให้เกมมันเปลี่ยนถ้านำสองศูนย์ในครึ่งแรกก็อาจจะ ครึ่งหลังก็อาจจะเล่นได้ง่ายและวางแทคนิคได้ง่ายกว่านี้พอ สองหนึ่งปุ๊บมันก็ เด็กกดดันแล้วก็แล้วก็บุรีรัมย์ก็ก็มาตีเสมอได้ก็ เรา <coughs> พยายามที่จะ ควบคุมคุณภาพในแนวรุกของเขาให้ได้คือปรับหลังสามคือเอาทอมลงไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแนวรุกของเขาสามตัวในในหน้าลายมันค่อนข้างอันตรายมากเงี้ยซึ่งการใช้มิดฟิลด์ตัวรับอย่างปริงไปไปยืน cover มันก็อาจจะไม่ได้ธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องยอมเสียพี่จะจะจะเปลี่ยนทอมลงไปอะไรเงี้ยในช่วงสถานการณ์นั้นเนี่ยเพื่อให้ให้สามารถจัดการเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้ได้บ้างอะไรเงี้ยก็ สุดท้ายแล้วก็พยายามยื้อแล้วก็จนมาช่วงนาทีบาปนะมันก็เป็นช่วงจังหวะของฟุตบอลแหละก็มีโอกาสเขาก็มีโอกาสชนะเราเองก็ พยายามหาจังหวะและโอกาสที่ที่เหมาะสมแล้วมันก็ก็ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องชมเชยเด็กครับที่ไม่ลดความพยายามความมุ่งมั่นลง
พี่แบนครับพูดถึงตอนนี้แต้มตามบุรีรัมย์ก็ยังแค่หกแต้มอยู่ครับยังถือว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ครับพี่แบน
ครับ ครับ คือเราก็พยายามอะไรนะอยากจะเป็นนักสู้ที่ดีอ่ะพยายามที่จะมีทัศนคติมี ส่งให้เด็กๆแหละว่าเราต้องต่อสู้จนสุดทางให้ได้เพื่อจะลุ้นแชมป์ให้ได้อะไรเงี้ยส่วนปลายทางจะเป็นไงก็ ก็ ก็ยอมรับผลการแข่งขันแหละเพราะว่าก็ต้องยอมรับจริงๆอ่ะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้แหละบุรีรัมย์มีนักเตะที่มีคุณภาพในการที่เขาจะพลาดแต่ละครั้งในแต่ละแมตช์เนี่ยมันมันค่อนข้างน้อยมากกับคุณภาพผู้เล่นที่เขามีอะไรเงี้ย เราก็สู้ในแบบของเราผมว่าหลายๆทีมก็สู้ในแบบของตัวเองอะนะเราไม่เอาทีมตัวเองไปเปรียบกับกับกับ วิธีการทำงานวิธีการทำทีมของแต่ละทีมนะทีมเราก็มีแนวทางแบบนี้แล้วก็มี นโยบายแบบนี้ในการทำเพราะฉะนั้นคุณภาพที่เรามีก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงเขามากอะไรแต่เราสู้ด้วยหัวใจจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่านักเตะทุกคนก็พยายามสู้แล้วก็พยายามที่จะ แสดงศักยภาพของตัวเองเพื่อเพื่อ เขาเรียกอะไรเอา เทียบคุณภาพของตัวเองให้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 ไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วก็แล้วก็ผมว่าวันนี้เขาก็ภูมิใจที่เขาสามารถที่จะทำได้ในในในการเอาชนะบุรีรัมย์ถึงแม้ว่าแต้มมันยังห่างหกแต้มแต่เราก็พยายามต่อไปเพื่อจะเข้าไปใกล้เคียงให้ให้ได้มากที่สุดเลย
สิบนาทีสุดท้ายนัดแรกของปาตามาอาฮานตรงนี้โค้ช
ครับ ครับ
พอใจแค่ไหนครับ วันนี้ก็มีจังหวะที่ดีเป็นประตูชัยด้วย
อ่าก็เขามาได้แค่สองวันเองในการลงซ้อมอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีแบ็กซ้ายอีกคนนะนะอย่างใช้ก็ยังเจ็บอยู่อีกน่าจะเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันมีหลายเกมหลายทัวร์นาเมนต์ให้เล่นเพราะฉะนั้นก็การดึงฮานมาก็ เพื่อจะมา support หรือว่าถ้าเขาโชว์ฟอร์มดีก็อาจจะเป็นตัวหลักก็ได้อะไรเงี้ยก็ต้องต้องแข่งขันกันทำให้ให้ให้ เขาเรียกอะไรเรามีตัวเลือกทางเลือกมากขึ้นแล้วก็ฮานก็สิบนาทีที่เขาแสดงให้เห็นเนี่ยมันก็ เขาเขาเขาทำได้ดีในใน จังหวะการเติมการให้บอลหรือแม้แต่การ เล่นร่วมกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ก็มีจังหวะที่ทำได้ดีหลายๆจังหวะอะไรเงี้ยก็ก็ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเหมือนกันนะผมว่าก็ยังมีเวลาให้เขาปรับตัวแล้วก็เชื่อว่าเขาก็จะ เป็นตัวเขาเรียกเป็นเป็น ผู้เล่นสำคัญของเราในในในอนาคตได้
เลขสองจะเติมใครอีกไหมครับ ตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดปิดสัปดาห์หน้า
ไม่มีแล้วครับก็เราอย่างที่บอกเรามีแนวทางมีนโยบายการทำทีมของเราแบบนี้อะไรเงี้ยก็คุณเขาเรียกอะไร ไม่สามารถยกเลิกสัญญาใครได้หรือการเติมเข้ามาแทนอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของของตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่และเป็น budget ที่เรามีเพราะฉะนั้นการได้ฮานกับ นุกก็ถือว่าผู้บริหารก็ เติมให้ให้ให้ดีแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราก็มีคุณภาพของผู้เล่นที่เราจะสู้ในเลขสอง ถึงแม้ว่าหลายๆทีมจะมองว่าอาจจะ อะไร ไม่ได้เสริมตัวมากมายนักแต่เราเราใช้ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ความเข้าใจแล้วก็ระบบทีมที่ที่จะเล่นสู้ต่อไปอะไรเงี้ย